วันนี้เราจะมาซื้อคอมพิวเตอร์กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เซียร์รังสิตประโยคนี้คุ้นไหมถ้าสมมติใครได้ย้อนไปดูคลิปเมื่อ สี่ ปีที่แล้วอ่ะ น่าจะจำได้ ผมมาอยู่ตรงนี้เป๊ะ พูดอย่างนี้เป๊ะ วันนี้เราจะไปซื้อคอมพิวเตอร์กันนะครับผม วันนี้เรามาที่เซียร์รังสิต และช่วงนี้มีคน request กันเยอะมากว่าทำไมเดี๋ยวนี้พี่ไม่ทำคลิปประกอบอะไรนะทุย ทำไมเดี๋ยวนี้พี่ไม่ทำคลิปประกอบคอมเลย เราก็เลยกะว่าเดี๋ยวเราจะมาเดินซื้อคอมประกอบกัน สเปคเนี่ยจะไม่ได้ใหม่ล่าสุด แต่คุณจะได้การ์ดจอแยก บอกงี้ดีกว่า ขอย้อนกลับไปช่วง สี่ ปีที่แล้ว ผมเคยประกอบตัว Athlon สองร้อย จี อี ไป เมนบอร์ดเป็นตัว เอ สามสองศูนย์ แรม สี่คูณสอง แรม แปด กิก
อุ้ยแรมแปดจิก
เมื่อก่อนแรม แปด กิกนี่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทโคตรแพง
อืมโคตรแบก
แล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก ฮาร์ดดิสก์หนึ่งเท power supply ห้าร้อย วัตต์อะไรต่างๆ พวกนี้ใช่ไหม
อืม
ราคา total ตอนนั้นอ่ะ เก้าพันสองร้อย แต่วันนี้เราจะมาทำคอมงบ หมื่น บาท ได้ Ryzen ห้า และต้องได้การ์ดจอแยกพร้อม เอส เอส ดี อีก ห้าร้อยสิบสอง กิก เป็นยังไงวันนี้ไปดูกัน มาก็อย่างแรกไปกดเงินก่อนหมื่นหนึ่งวันนี้ผมอาจจะบวกเกินมานิดๆหน่อยๆนะ อยู่แบบอยู่ในเลขหลักหมื่นแล้วกัน
อือฮึ
อาจจะหมื่นสามร้อยหมื่นห้าร้อยคิดว่าเป็นไปได้ไหม
ยากนะถ้า
Ryzen ห้าเลยนะ
Ryzen ห้าไม่
แรมสิบหก
ไม่มีการ์ดจอยากอ่ะ
มีการ์ดจอ
เกินมาสักหมื่นสองได้ไหม
เฮ้ยไม่ถึง เดี๋ยวรอดูวันนี้ทำให้ได้ กดตังค์กัน
One minute later.
นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เผื่อไว้หมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
แต่ว่าเราจะอยู่ในงบหมื่นหนึ่งนี่แหละเอาจริงๆช่วงนี้ เล่นเกมอะไรกัน
เล่นเกมเหรอผมเล่นเกมทั่วไปก็
เออ
e-sport Valorant
Valorant เครื่องนี้สักสามร้อยเฟรมพอไหม
โอ้ยเหลือ
<laughs> มีเกมอะไรอีก
ไฟเอ็ม
เครื่องนี้สบาย
Overwatch
Overwatch ชิวๆ
อืมชิวๆส่วนใหญ่ถ้าเกมออนไลน์ก็เล่นง่าย
แล้วก็พี่อยากจะบอกว่าช่วงนี้มันมีเกมหนึ่งเกมเป็นกระแส Starfield แต่พี่ไม่มั่นใจว่าเครื่องนี้มันจะเล่นไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปลองตามหาของกัน ซึ่งจริงๆ list มาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันมีร้านไหนขายราคาแบบถูกๆพิเศษไหม อย่างเช่นแบบ power supply อยากได้มือสองมากเลยตอนนี้
อืม
เออเราไปเดินดูโซนร้านมือสองกันก่อนดีกว่า ก่อนที่จะแบบ ซื้อของกันป่ะ ก็จริงๆวันนี้พี่วางแผนไว้ ซี พี ยู Ryzen ห้า สามพันหกร้อย
สามพันหกร้อย
เออพี่ไปเจอคอมเมนต์มาจริงๆ พี่มีโพสต์ไปแล้ว
อ่ะฮะ
ในแฟนเพจว่าวันเนี้ยกะว่าจะเดินประกอบคอมงบสักหมื่นเอาสเปคอะไรดีใช่ไหม
อืม
ก็มีคนมาคอมเมนต์แบบโอ้พี่หมื่นหนึ่งบอก Ryzen ห้าเงี้ย
เออ
gen เก่าอะดิพี่เลยอยากถามความคิดเห็นตากล้องดีกว่าหรือว่าถามความคิดเห็นคนดูนะ
อ่ะ
งบหนึ่งหมื่น gen ใหม่ล่าสุดเล่นเกมไม่ไหวกับ gen เก่าแต่เล่นเกมลื่นเป็นเราเราเลือกอะไร
เออเล่นเกมลื่นอยู่แล้วเพอเราซื้อไปเล่นเกมไง
ไม่ได้ซื้อเอารุ่นใหม่ฮะ
เออซื้อรุ่นใหม่เอามาทำอะไรอ่ะ
เออ
เล่นเกมไม่ได้
บางทีเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมแบบต้องรุ่นใหม่ล่าสุดเสมอฮะแล้วรุ่นใหม่ของมันแพง
ใช่ใช่ ใช่
เออดังนั้นเรามองว่าเอาอะไรที่มันคุ้มค่าที่สุดแล้วมันเล่นเกมได้จริงดีกว่าเพราะว่าเราซื้อไปเพื่อเล่นเกม
ใช่
เออไปเดี๋ยวเราไปตามหาโซน power supply ก่อนผมอยากได้ power supply ถอดมาจากเคสมือสอง
อือฮึ
ไม่รู้มีหรือเปล่าป่ะ เดินมาครึ่งชั่วโมงหาร้านขาย power supply มือสองไม่มีเลย แต่ว่าเมื่อกี้ไปลองถามก็มา พี่เขาบอกอะไรนะ ชั้นสาม
ชั้นสาม
โซนตรงกลาง จะมีพวก
ใช่
power brand มือสองขาย เดี๋ยวเราจะมาลองเดินเดินหาดูก่อนว่าจะมีไหมป่ะ พี่มีพวก power supply แบรนด์มือสองป่ะ
นี่ครับ
สรุปเจอแล้วร้านที่ขาย power มือสอง อันนี้เป็น AEROCOol ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบพัท
ครับ
พี่ปล่อยเท่าไหร่นะ เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาทครับประกันยังเหลืออยู่เลยของ
เจ็ดร้อย
เจ บี
นี่
เขียนไว้
พวกเนี้ย
เช็คนะ
ประหยัดเงินได้เยอะนะครับ คือถ้าสมมุติแบบว่าอยากจะประกอบคอมราคาประหยัดแล้วไม่อยากซื้อมือหนึ่งทุกอย่าง อย่างอันนี้มันไม่มีตกรุ่นอยู่แล้ว ถ้ามันใช้ได้
ใช่ครับ
เจ็ดร้อย แล้วอันนี้พี่มีประกันร้านให้ด้วยไหมครับ
ก็ประกันร้านให้อยู่แล้วเดือนหนึ่งแต่สามารถจะแนะนำลูกค้าเกิดถ้าเกิดผมทำให้ก็เออผมช่วยเช็คให้ฟรีอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
อ๋อส่งเคลมอะไรได้
ใช่
โอเค
แต่ผมเช็คของเป็น เจ บี แล้วก็คือวอยมันเหลือเนี่ยจะให้ลูกค้าดู
ได้ครับ
เนี่ยผมมีตัวนี้มาอันนี้มันมันหลุด ไม่รู้จะ
ขอไม่อะ
เนี่ย มายังไงสามศูนย์แปดศูนย์ไอ้แผ่นเนี้ยมันหลุดนะไม่รู้จะไปสั่ง ไม่หาย
อ๋อ มีการมือสองด้วย
ไม่แต่ตัวนี้
อันนี้คือเพจหายอย่างเดียว
ใช่แผ่นข้างล่างเนี่ย
อย่างอันนี้เท่าไหร่อ่ะครับเท่าไหร่
ตัวนี้ผมผมวางไว้อยู่หมื่นสี่
หมื่นสี่สามศูนย์แปดศูนย์
ครับ Extreme กล่องมีประกันเหลือหมดเดือนแปด
อ่า ก็คือตำหนิแค่เพจหายเฉยๆ
ใช่
ซึ่งมันก็ใช้เล่นได้ปกติ
ใช่
อันนี้ผมถามพี่แล้วกันเผื่อฟุก การ์ดประมาณสัก สองพัน ไม่เกิน สามพัน พี่มีตัวไหนบ้าง
ไม่เกินสามพันตอนนี้ผมมีตัวถูกสุดจะเป็นตัวนี้ครับ หนึ่งหกหกศูนย์ตัวธรรมดาสองพันสาม
หนึ่งหกศูนย์ สองพันสาม ผมขอ search แป๊บนึงพี่ ให้ดู เวลาผมซื้อของผมก็เช็คคลิปเหมือนกันนะ ห้าแปดศูนย์ ตอนแรกที่ตั้งเป้าไว้อะอ่ะถ้าสมมติเล่นเกม Forza มันจะอยู่ หกสิบ เจ็ดสิบสอง เฟรม แต่ตัว หนึ่งหกศูนย์ ตัวนี้ เก้าสิบ กว่าเฟรม เฮ้ยราคาเท่าไหร่นะพี่
สองพันสาม
สองพันสาม
หน้าร้านอ่ะสองพันห้าผมบอกราคาแบบนั้นแล้วผมได้
พี่ก็พูดกันต่อเลยอะ
เอาจริงๆผมได้
สองพันสาม
ใช่
นี้เจ็ดร้อย
ใช่
สามพันพอดี
สามพันพอดีนะ
สองพันเก้า
โอ้ให้ผมเหอะเนี่ยมันเงียบ
ได้งั้นสองตัวนี้ สามพัน และทีนี้พี่มี ซี พี ยู อย่าง Ryzen ห้า สามพันหกร้อย นะ หมื่นสองพัน
โอ้ไม่ค่อยมีออกเร็ว
แล้วบอร์ด เอ เอ็ม สี่
ไม่มีแต่ว่า
เอส เอสดีห้าร้อย กิก
ก็ไม่มี
ไม่มี ไม่เป็นไร เราจบร้านที่ สองชิ้น ประหยัดเงินเยอะอยู่ อันนี้คือพี่เขา test มาก่อนขาย แล้วก็รับประกันเดือนหนึ่ง
ใช่ ใช่ประกันที่ร้าน
ห้ามมีรอยบิ่นแตกหักตามปกติ
ได้ครับได้
ได้ครับ งั้นผมจ่ายตังค์ สามพัน
ได้ขอบคุณครับ
แนะนำร้านหน่อยพี่ อยู่ตรงไหน
ชั้นสามเลยครับถ้ามาง่ายเลยถ้าอาคารจอดรถ สาม เอ จะตรงหน้าประตูเลย พีสามทับหนึ่ง
อ่ะ อยู่ตรงข้ามประตู พีสามทับหนึ่ง
ครับ ใช่ครับรับซื้อ รับซ่อมโน้ตบุ๊กอะไรก็ทำ
อย่างนี้ผมมีคอมยกมาให้พี่ถอดขายก็รับ
รับครับรับ
รับซื้อรับขาย
ใช่ครับ
โอเค ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมเอาบินไหมครับเดี๋ยวให้เปิด
ได้ครับ เก็บบิลไว้ได้มีประกัน โชคดีโคตรอ่ะ ตอนแรกจะหา power มือสองอย่างเดียว
ได้การ์ดด้วย
และการ์ดด้วยแล้วคือแรงกว่าเดิม ตอนแรกพี่กะว่าพี่จะไปซื้อไอ้อะไรวะ อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปด
อือฮึ
ที่มันเป็นการ refurbish ขุดเหมืองมา
อ่า
เออมันประมาณ สองพันสี่ร้อย อันนี้ได้ หนึ่งหกหกศูนย์ แรงกว่าหน่อยๆ แกะดูสภาพหน่อย พี่เขาบอกประกันเดือนหนึ่งแต่แล้วเราไม่เช็คของ
ยังใหม่อยู่เลย
ไม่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 เฮ้ยโอเค นี่ครับ ก็น่าจะทำความสะอาดมาบ้างแล้วแหละ
อืม ดูดีอะดูสะอาดดูอะ
ใช่ นี่ คุ้มคุ้มคุ้ม สองพันสามร้อย บาท แล้วก็ power supply ตอนแรกที่เล็งไว้เราจะไปซื้อ AeroCool เหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าเป็นซีรีส์ Super B หกร้อยวัตต์
อ่า
ตอนนั้นมันไม่มี แปดสิบ พัท แล้วก็มือหนึ่งมันอยู่ประมาณ
อ่า
เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อย ใช่ไหม
อ่า
แล้วเกรดไส้ด้านในอ่ะมันต่ำกว่าตัวนี้
อ่า
ซึ่งเราได้ตัวนี้มาข้อดีเลยคือ แม่งเป็นตัวรุ่นสูงกว่าเดิม วัตต์เท่ากันก็จริง ดังนั้นคุ้ม
ผม
ใช่คุ้มคุ้มจริงๆ power supply เป็นอะไรที่ซื้อมือสองอ่ะดีมากเลยอ่ะคุ้มมันไม่มีตกรุ่น แล้วราคาดีอย่างเมื่อกี้แบบตกใจเลย
อืม
แปดร้อยห้าสิบ วัตต์
อ่าสองพัน
สองพันห้าร้อย คือ สองพันห้าร้อย ถ้าเราไปซื้อมือหนึ่ง
ก็สี่พันห้าพันปะ
นั่นดิสี่ห้าพันหรือถ้า สองพันห้าร้อย เราไปซื้อมือหนึ่งเต็มที่ก็ได้ หกร้อยห้าสิบ วัตต์
อ่าใช่
ถ้าจะเอาแบบ แปดสิบ พัทโกอะไรอย่างนี้เออโอเคไปเราตามหาของได้สองชิ้นแล้วเราไปหาของกันต่อครับ
อ่า
เริ่มเดินส่องเล่นๆ เจอมือสองอีกชิ้น อันนี้เท่าไหร่นะครับพี่
พันสามร้อยบาทครับพี่นพ
พันสาม
ครับผมครับ
คือในร้านอ่ะ ผมเจอเขามีอยู่สองตัว มีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมพี่หยิบให้นิดนึง
ใช่ครับได้ครับผมครับ
ทั้งร้านพี่มีสองตัวเนาะที่เป็น
ตอนนี้อาร์ เอ็ม โฟร์
โอเค
มีสองตัวตัวนี้จะมีช่อง เอ็ม ทู ด้วยครับพี่ครับผม
อ่า
ได้ครับ
อันนี้ขายเท่าไหร่นะครับ
พันเดียวครับผม
หนึ่งพัน เอ สามสองศูนย์ มีประกันเหลือไหมครับตัวนี้
ประกันเหลือเจ็ดเดือนครับพี่
ประกันเหลือเจ็ดเดือนด้วย เออสำหรับใครอยาก save งบ เพราะว่าตอนนี้ผมไปดูค่าบอร์ด เอ สามสองศูนย์ ถูกสุด มือหนึ่งพันสองมันไม่มี เอ็ม ทู พันไม่ใช่พันสองนี่พันสามกว่าบาท
ครับ ประมาณนั้นครับผม
เออซึ่งตัวนี้พี่ก็ขายพันเดียวเป็น เอ สามสองศูนย์ แต่เป็นชิป บี สามห้าศูนย์ คือมันจะ โอ ซี ไม่ได้ แต่ว่ามันยังได้ในซีรีส์ที่เป็น เอ สามสองศูนย์ อยู่
ครับ
แต่ตัวเนี้ยอันนี้สำหรับสายโหด เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ อันนี้พันสาม
ครับ ครับผมใช่ครับ
พันสาม ต่าง สามร้อย ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไป overclock ไหม ถ้าอยาก overclock ก็ตัวนี้
ครับ
แต่วันนี้เราเน้นประหยัดงบหมื่นเดียวเราต้องประกอบได้ทั้งเครื่อง
ครับ
เอาตัวนี้แล้วกันครับพี่
ได้ครับผม
โอเค ร้านอยู่ตรงไหนครับ แนะนำหน่อย
ร้านอยู่ที่เซียร์รังสิตครับ ชั้นสาม
ชั้นสามชื่อร้านอะไรครับพี่
หน้าบันไดเลื่อนชื่อร้าน เอ เอ็น Computer ครับ
เอ เอ็น Computer
ครับผมอยู่ตรงหน้าบันไดเลื่อนโซนกลางเลยครับผมครับ
นี่บันไดเลื่อนโซนกลาง โอ้ยง่ายๆเลยนู่นเห็นร้าน
อ่า
พี ซี ชนนั้นมาที่เราชอบมาซื้อเคส
ครับ
เอออยู่ใกล้ๆกัน
ตรงข้ามกัน ใช่ครับ
โอเคพันหนึ่ง
ครับพี่นพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
และนี้มีประกันร้านด้วยไหม
มีประกันเจ็ดเดือนเลยครับผมตามนั้นเลย
อ๋อเจ็ดเดือนเลย
ใช่ครับ
โอเคได้ครับเอาตัวนี้เลย
ครับผม ครับพี่นพ ครับผม
ตอนนี้เราหมดไป สี่พัน ได้เมนบอร์ด ได้การ์ดจอ ได้ power แล้ว
เดี๋ยวผมลองให้ดูด้วยครับพี่ test ซี พี ยู test บอร์ดให้เรียบร้อย
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
อ๋อได้ครับ
อ๋อ ถ้าสมมติซื้อร้านพี่ปกติ มี test ให้ดู
ผมจะ test ใช่ครับ ผมจะ test ให้ดูลองให้ดูครับผมครับ
โอเค จะอยากได้ ซี พี ยู ด้วย แต่ว่าเขามีเป็นรหัส สองพัน ซีรีส์อยากได้สัก
ลองมาซีรีส์
สามพัน ซีรีส์วันนี้
ครับผม
โอ้ระหว่างรอเขาแพ็คใส่ถุงเจอของดีอีกแล้วครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์แปดสิบพัทโกพันเดียวยังไม่แกะซ่อมนะไม่ใช่ว่าแบบซ่อมมาแล้วนะยังไม่แกะมีวอยอยู่สายมีครบไหมครับมีตามนี้เลยใช่ไหมสาย
ใช่ครับเดิมๆมีตามนี้มาครับพี่มันประกอบมาเป็นเครื่องแล้วก็ได้สายมาตามนี้เลยครับผม
อ่า อ่า หายไปแค่นิดเดียวแต่บอกได้เลยว่ามันพอใช้
ครบ ครับผมครับ
ยี่สิบสี่ pin เอ่ยแปด pin การ์ดจอโอ้ยพันเดียวเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์แปดสิบพัทโกคุ้มโคตรเมื่อกี้จะเอากลับพี่เขาไม่ยอมให้เอากลับบอกขอเช็คก่อน
อ่า
ใช่เทให้เรียบร้อย
test ให้เรียบร้อยคือของ ไอ ที เป็นเรื่องปกติวางทิ้งไว้นานๆบางทีมันอาจจะเออมันมีออกไซด์มีอะไรเสียแล้วก็นั่งถามไปเล่นๆมี เอส เอส ดี ไหมมีอะไรหรือเปล่าพี่เขามีแรมด้วยสิบหกกิก
ราคาเท่าไหร่นะ
ตามที่ตามหาเลยแปดร้อยบาท
เหรอเอาเลยไหม
เนี่ยกำลังจะให้เขาลองอยู่เป็น HyperX ประกัน lifetime ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยซื้อไปมันจะเสียไหมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอันนี้ซื้อได้เลยยังไงก็เคลมได้
ประกัน lifetime คืออะไรพี่นพ
ประกัน lifetime คือถ้ามันยังมีผลิตอยู่อะเคลมได้เรื่อยๆ
อ๋อเก็บได้เรื่อย
เออใช่ดังนั้นมันมีประกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
ๆอ๋อ
เดี๋ยวให้พี่เขาลองดูถ้าใช้ได้โอเคเราจะเอาทั้งแรมกับบอร์ดเลยตอนแรกที่พี่ไปดูมาถ้าซื้อมือหนึ่งใช่ป่ะ
อืม
แรมแปดกิกตอนเนี้ยแบบเอ้ยแรมสิบหกกิกแปดคูณสองมือหนึ่งมันจะอยู่ประมาณพันสามพันสี่พันสองพันสามพันสี่ประมาณนี้อันนี้แปดร้อยก็
ใช่ อืม
save งบไปอีกได้ประมาณสี่ห้าร้อยอยู่นะ
อืมประกันก็เท่ากัน
เออ ยังไงมันก็มีประกันไง
เออใช่
โอเคเมื่อกี้แม่งได้ของเยอะอีกแล้วอ่ะคือแบบตอนแรกไม่ได้กะว่าจะซื้อมือสองเยอะขนาดนี้นะแต่ผมรู้เทคนิคแล้วจะซื้อมือสองอ่ะต้องถาม
ครบเลย อ่ะ ต้องถาม
ใช่ห้ามเดินดูเพราะว่าบางทีมันจะอยู่หลังร้านบางทีมันอยู่ซอกบางทีอยู่ในตู้ใช่ป่ะ
อ่า
เออเมื่อกี้สรุปเราได้บอร์ดมา
อือฮึ
เขาลดให้จากพันหนึ่งเหลือเก้าร้อยพอดีแผ่น
อือฮึ
Black ไอ โอ มันหายเขาเลยลดไปร้อยหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ได้แรมมาเมื่อกี้เป็นแปดคูณสอง
แรม
bus สองหกหก
อือฮึ
ได้แรมมาแปดร้อยบาทแล้วก็ได้ ซี พี ยู มาอีก
อืม
คือแบบเฮ้ยมีของอีกตัวนั้นได้ตัว Ryzen ห้า สามพันหกร้อย มาที่เขาขายอยู่ สองพัน
สองพัน
สรุปจบร้านเมื่อกี้เราหมดไป สองพัน บวก หนึ่งพัน บวก เจ็ดร้อย แล้วกันก็กลายเป็นสามพันเจ็ด
สามพันเจ็ด เออ
ร้อย เฮ้ยคุ้มนะ สามพันเจ็ดร้อย
คุ้ม
แล้วร้านแรกเราหมดไปเท่าไหร่วะ สามพัน
สามพันเอ้ย
เออหมดไป สามพัน พอดีเท่ากับว่าตอนนี้เราเพิ่งใช้เงินไปแค่
อ่าใช่
หกพันเจ็ดร้อย บาทจะเปิดติดแล้วนะ
อืมขาดเคสขาดเอสเอส
ขาดเคสกับ เอส
ดี
เอส ดี จริงปะเนี่ยโอ้ยเครื่องนี้
ไม่ถึง
ไม่ถึงหมื่น
เออไม่ถึงหมื่น
แปดพัน
แปดพันได้
เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปถ่ายเปิดคลิปใหม่
เออ
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตามหาเคสกับ เอส เอส ดี กันครับป่ะเมื่อกี้เดินมาบอกอยู่ร้านตรงข้ามกันเนี่ย
อ่าใช่
ต่อเลยไม่รู้จำได้ป่ะเนี่ยสวัสดีครับ <laughs> จำผมได้ไหมเนี่ย <laughs> มีเคส เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ ถูกๆบ้างไหมพี่มีตัวไหนบ้างวันนี้เราเน้นถูกไม่เน้นไฟอันนี้สี่ร้อยยี่สิบบาทหน้าเรียบๆแล้วก็ข้างหลัง power บนใส่การ์ดจอได้อยู่
อืมจะได้
เฮ้ยโอเคอยู่นะราคาดีได้ของใหม่เลยอ๋อนี่มีไฟหน่อยนึง
ไหนไฟเออ
สี่ร้อยหกสิบบาท
อ่ะ
งั้นเราเพิ่มงบนิดนึงดีกว่า
เพิ่มอีกสามสิบบาท
ใช่เพิ่มอีก
สี่สิบบาท
ประมาณประมาณสี่สิบบาทได้มีไฟ อาร์ จี บี ด้วย
อ่าใช่
ได้ครับพี่เอาตัวนี้อันหนึ่งจริงๆถ้าสมมติแบบว่าเงินถึงอ่ะแล้วอยากจะซื้อแบบแพงขึ้นมาอีกหน่อยอ่ะมันก็จะมีแบบพวกมีพัดลมเยอะๆด้วยนะ
อือฮึ อื มราคาดีด้วยนะ
ใช่เนี่ยแบบเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้พัดลมหน้า สาม ตัว พัดลมหลังตัวหนึ่งแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่อย่างที่บอกวันนี้เราเน้นงบประหยัดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ่า
แล้วแบบเอาไปเล่นเกมได้ทุกเกมจริงๆ สี่ร้อยหกสิบ บาท โอ้แถมพัดลมให้ด้วย
แถมให้เฉพาะน้องนะ
<laughs> ขอบคุณครับ มาซื้อร้านพี่เขาบ่อย พี ซี โชนัน
พี่ต้องขอบคุณน้องไม่ใช่น้องขอบคุณ
<laughs> เมื่อกี้เราบอกหมดไปแล้วนะ
เจ็ดพัน
ไม่ถึง
เฮ้ยหกพันเจ็ดร้อยเออ
หกพันเจ็ดร้อยหกพันเจ็ดร้อย เคสอีก สี่ร้อยหกสิบ บาท เท่ากับว่าตอนนี้เราหมดไป เจ็ดพันหนึ่ง
เจ็ด
เจ็ดพันสอง เอง
เออใช่เจ็ดพันสอง
เออเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทมั้งเออถ้าถ้าบวกไม่ผิดนะ
ใช่ อ่า
ตอนนี้เราขาดชิ้นเดียว
เอส เอส ดี
เอส เอส ดี ซึ่ง เอส เอส ดี เนี่ยมันอยู่ประมาณพันหนึ่งแต่เดี๋ยวเราไปลองแวบๆมือสองสักนิดนึง บ่ายสองห้าหนึ่งละกลัวรถติดชิ้นสุดท้ายขอมือหนึ่งแล้วกัน
อ่าคอมมาหนึ่ง
<laughs> ถ้ากับเครื่องนี้มือหนึ่งมีเคสกับอะไรนะเคสกับเอส
S เอส
เอส ดีเออสวัสดีครับ
ดี
เอา เอส เอส ดี ห้าร้อยกิกครับพี่อ่า PNY เอามาเลยครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ เรียบร้อยได้แล้ว เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาท ครบ สรุปวันนี้จบไม่ถึง แปดพันมั้งเนี่ย
อืมไม่ถึงเลย
เดี๋ยวกลับบ้านไปสรุปยอดใหม่กันจำไม่ได้ สรุปกลายเป็นว่าคลิปนี้ซื้อมือสอง
อืม คุ้มนะเอาจริง
คุ้มจริง แล้วเมื่อกี้ลองกดเครื่องคิดเลขละ
อ่ะ
หมดไป เจ็ดพันเก้าร้อย นิดๆ
โอ้โห
ได้ Ryzen ห้า สามพันหกร้อย การ์ดจอ หนึ่งหกหกศูนย์
เออ
เฮ้ยแม่งคุ้มมากเลยอ่ะ
เออคุ้มดิประหยัดเงินไปหลายบาทเลยสามพันนะ
จริงประหยัดประหยัดไปแบบค่อนข้างเยอะ เรียกได้ว่าถ้าใครแบบไม่ได้ซีเรียสของมือสองอ่ะ
อืม
อันเนี้ยผมว่าคุ้มนะ เพราะตอนแรกที่ผมตั้งเป้าไว้อ่ะ เราจะซื้อมือหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ซึ่งถ้าเราจะซื้อมือหนึ่งให้งบมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทอ่ะ
อ่ะ
เราจะได้ เอส เอส ดี เป็น SATA
อืม
ได้บอร์ดตัวที่มันใส่ เอ็ม ดอท ทู ไม่ได้
ใช่
อ่า แต่พอมาเป็นมือสองเนี้ย เอ้ยหรือหรือถ้าเราจะเอามือหนึ่งให้มันใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้อ่ะ
อืม
เราต้องเพิ่มราคาบอร์ดไปประมาณ ห้าร้อย
ห้าร้อย
ถ้ากับว่ามือหนึ่งอ่ะเราจะจบประมาณเกือบเกือบหมื่นหนึ่ง
ใช่
เออ มันจะหมื่นแปดร้อยหมื่นห้าหมื่นเจ็ดร้อยหมื่นแปดร้อยอะไรประมาณนี้
แล้ว power supply ก็ไม่ได้เทพแค่แบบนี้ด้วย
ไม่เทียบเท่านี้แน่นอน power ใช่ใช่
ใช่
ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มมาก
คุ้มใช่คุ้ม
คือตอนนี้บางคนอาจจะบอกว่าเอาเงิน สองพัน บางคนดูไม่เยอะใช่ป่ะ
อ่าใช่
แต่อย่าลืมนะ ถ้าบางคนแบบมีงบหมื่นเดียวอ่ะ คุณจะต้องไปซื้อจอย
อ่า ใช่
แล้วจออ่ะ
จอ
ผมก็เห็นมีแบบมือสองพันกว่าบาทก็มี
อืม
สมมติเราไปซื้อนี่นี่เราเหลืองบประมาณ สองพันหกสิบ บาท สองพันห้าสิบ บาทใช่ป่ะ
อ่าใช่
เราก็ไปซื้อจอสักพันห้า
อืมพันห้า
เมาส์คีย์บอร์ดอีกสองร้อย
อ่าใช่
อ่ะให้จอพันแปดเลย
อ่า
อ่าคุ้มไหม
คุ้ม
ดังนั้นเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าซื้อมาใช้ไม่ได้จริง
อืม
กลับบ้านไปประกอบกันครับไป ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับผมก็เรามาทวนของกันนิดนึงนะครับ อันนี้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ ได้มา สองพันสามร้อย บาทนะครับ Power Supply AeroCool แปดสิบ พัท เจ็ดร้อย บาท ซี พี ยู Ryzen ห้า สามพันหกร้อย สองพัน บาท เอส เอส ดี ห้าร้อย กิกนะครับ เจ็ด ร้อยหกสิบเจ็ด บาท แรมแปดคูณสอง สิบหกกิก แปดร้อย เออ แปดร้อย บาท เมนบอร์ด Gigabyte เอ สาม สอง ศูนย์ เอ็ม เอส ทู เอช วี สอง เป็นชิป บี สามห้าศูนย์ เลยตัวนี้ได้ เก้าร้อย พอดีฝาหลัง ไอ โอ หายเขาเลยลดให้อีก หนึ่งร้อย บาท และจบด้วยตัวเคสตัวนี้ครับ นี่เคสหมก เคสหมก
อืม
สี่ร้อยหกสิบ บาท มีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะ
อืมมีไฟ
<laughs> ก็เอาเป็นว่า ผ่านไปวันหนึ่งน้องผมประกอบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคอมงบ เจ็ดพัน กว่าบาทสำหรับเครื่องนี้ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากใช้เวลาในการเดินเลือกซื้อประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับในการเดินหาของที่เซียร์รังสิตเราก็ได้มาเป็นเครื่องเครื่องนี้เลยผมบอกเลยนะแอบชอบเคสมากเลยคือเคสราคามันไม่แพงนะ สี่ร้อยหกสิบ บาทแต่แบบมันดูมันดูเต็มมันดูพอดีแล้วมันดูเครื่องเล็กมินิมอลน่ารักมากนะครับในส่วนของตัว power supply ด้านบนตรงนี้เนี่ยก็ติดตั้งเอาไว้นะเป็นของ AEROCOOL ตัวนี้เราได้มาเนี่ยอย่าลืมนะว่าในราคาเท่านี้เนี่ยคุณไม่สามารถหาที่มันมี แปดสิบ พัทที่เป็น แปดสิบ พัทได้อะอืมแต่เครื่องตัวนี้ได้ แปดสิบ พัทเลยนะครับ สิบสอง โวลต์ได้ทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบสอง วัตต์แน่นอนมันดีกว่าซีรีส์ตัว Super B นะครับตอนแรกผมตั้งใจว่าจะไปซื้อ AEROCOOL ตัว Super B ที่เป็นราคา เจ็ดร้อย กว่าบาทนี่แหละแต่ได้ตัวนี้มาแทนมันคุ้มค่ากว่านะครับในส่วนเมนบอร์ดอันนี้ก็ฟลุกอีกได้มือสองมาตอนแรกลังเลจะเอา เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ ดี หรือว่าจะเอาตัว เอ สามสองศูนย์ ดี แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เอามา โอ ซี ก็เอามาตัวนี้พันหนึ่งได้ลด เก้าร้อย บาท เพราะว่า Back ไอ โอ หายเออก็ความสวยน้อยลงแต่ว่าประหยัดตังค์มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของ แรมก็ได้มาถูกนะครับ สิบหก กิก Dual Channel บัตต่ำไม่เป็นไรนะแล้วก็ในส่วน เอส เอส ดี อันนี้ผมขี้เกียจเดินหาและได้มา เจ็ดร้อย ก็ความจุ ห้าร้อย กิก ถือว่าคุ้มค่ามากน่าจะคุ้มแบบแทบจะไม่ต้องไปหามือสองแล้วอะยังไงก็คุ้มนะครับในส่วนของตัวการ์ดจอตัวนี้ หนึ่งหกหกศูนย์ นี่คือเสน่ห์ของการไปเดินซื้อคอมที่หน้าร้านนะครับคุณอาจจะได้ของอะไรที่มันแบบล้ำกว่าในราคาที่ประหยัดกว่าแล้วก็สุดท้ายจะเป็นในส่วนของตัวเคสอันนี้แม่ค้าเขาจำผมได้นะเดี๋ยวจะมีคนแซวอีกอันนี้ราคา influ หรือเปล่าพอดีผมไปซื้อของร้านเขาบ่อยเวลาไปถ่ายเทปไงเงี้ยนี่ก็ครั้งแรกเลยที่เขาแถมให้ผมเป็นพัดลมแบบตัวเล็กๆจิ๋วๆก็อะไรไม่กี่บาทหรอกยี่สิบบาทสามสิบบาทถ้าเพื่อนๆอยากซื้อมาติดเพิ่มเงี้ยก็ซื้อมาได้มันได้ช่วย airflow ของเครื่องตัวนี้อันนี้เขาแถมมาให้ผมก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วนะครับด้านหน้าดีกว่ามันเป็นเคสที่ดูเรียบดูสวยแต่มี option ในเรื่องของไฟ อาร์ จี บี อ่าไม่ชอบใช่ไหมเปลี่ยนสีซะหน่อยตึ๊บไอ้ยะเปลี่ยนสีได้ด้วยอ่ะอ่ะเปลี่ยนสีอีกสักนิด เปลี่ยนสีสักหน่อยนะฮะวิ่ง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 เป็นเส้นนี่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ไฟนะครับนี่เปลี่ยนเปลี่ยนแบบปุ๊บนี่ให้มันเป็นกระพริบปรับระดับแสง เซตได้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวเคสตัวนี้เนี่ยมีพอร์ต ยู เอส บี ด้านหน้าค่อนข้างเยอะมี หนึ่ง สอง สาม มีช่องเสียบไมโครโฟนหูฟังปุ่มเปิดเครื่องอะไรต่างๆก็ครบๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลอง test การเล่นเกมดูดีกว่ากับไอคอมงบ เจ็ดพัน กว่าบาทไม่ถึง แปดพัน เครื่องนี้เนี่ยมันคุ้มขนาดไหนมันคุ้มจริงเหรอพี่ซื้อมือหนึ่งไม่ดีกว่าหรอนี่มันของตกรุ่นนะเป็นยังไงไปชมกันครับก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคที่เราตามหาของกันแบบลึกๆกันนะครับอันนี้เราได้มา สองพัน ใช่ไหม Ryzen ห้า สามพันหกร้อย หก core สิบสอง thread ถ้าเป็นเมื่อก่อน ซี พี ยู ตัวนี้ก็เกินครึ่งหมื่นแน่นอนนะครับเมนบอร์ด เอ สามสองศูนย์ เอ็ม เอส ทู เอช ซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้มันมีความพิเศษจริงๆมันเป็นชิป บี สามห้าศูนย์ แต่ว่าอยู่ในซีรีส์โมเดลของ เอ สามสองศูนย์ นะครับตรงนี้อัปเดต BIOS ใหม่ล่าสุดยังมีอัปเดตอยู่นี่เลยวันที่สองเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบสามโอ้โหล่าสุดสุดๆจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว แรม เนี่ย ดี ดี อาร์ โฟร์ สิบหก กิก อันนี้เราได้ bus ความเร็วน้อยหน่อย สองหกหกหก แต่ว่าเรา save ตังค์ลงไปค่อนข้างเยอะมากนะครับได้มาเท่าไหร่นะแปดร้อยเองนะครับในส่วนของตัว แรม นี่ก็เป็น แรม Kingston HyperX ซึ่งอายุ แรม นี่ถ้าเราดูผลิตปลายปี ยี่สิบ ถ้าเกิดว่า แรม ตัวนี้เพิ่งผ่านการใช้งานมาแค่สองปีเองถือว่าคุ้มครับในส่วนการ์ดจอนี่เป็นอะไรที่ผิดแผนมากตอนแรกเล็งเอาไว้ว่าจะเป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ นะครับซึ่งมันจะเป็นพวกการ์ด refurbish การ์ดที่มาจากโรงงานจีนซึ่งตัวนี้ได้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ แรงกว่า ห้าแปดศูนย์ ผมไปลองดูผล test มาหมดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นกำไรไปตัวนี้ได้แรมหกกิกเลยนะครับในส่วนของตัวการ์ดจอแล้วก็ความแรง ซี พี ยู ถามว่าแรงไหม Multi Thread เนี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณ สี่พัน นะครับ Single Thread ก็อยู่ สี่ร้อยแปดสิบแปด เกือบ ห้าร้อย นะครับผมมองว่ามันยังแรงในการเล่นเกมได้ถ้าลองไปดูเนี่ย Ryzen ห้า สามพันหกร้อย มันก็คือตัว Ryzen เจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที่มีความแรงเท่ากันเลยแต่ว่าได้ Single Thread ที่โหดกว่านะครับแล้วก็ เอส เอส ดี อันนี้เราไปซื้อมือหนึ่งแทนนะครับความจุ ห้าร้อย กิกอันนี้ติดตั้งไปแบบเหลือพื้นที่ว่างแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Read วิ่งตั้งเกือบ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Write วิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ Random โฟร์ เค เนี่ย ห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อาจจะไม่ได้เป็น เอส เอส ดี ที่แรงมากแต่บอกได้เลยว่าโคตรถูก เจ็ดร้อย บ้าไปแล้ว เอส เอส ดี ยุคนี้ถูกไปไหนนะครับก็ไปลองเล่นเกมดีกว่าปะลืมให้ดูในส่วนตัวไฟล์สไตล์นะครับเครื่องนี้ก็ไม่ธรรมดานะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบห้า กันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Time Spy ครับ ห้าพันหกร้อยหกสิบแปด ครับในส่วนของตัว พี ซี Mark สิบ เครื่องนี้ทั้งระบบ ห้าพันหกร้อยหกสิบหก เลยนะเนี่ยถ้าเอาไปเทียบกับโน้ตบุ๊กก็เครื่องราคาประมาณ สองหมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้แต่เครื่องนี้จบ เจ็ดพัน กว่าบาทไงโอ้โหคุ้มเกิน ลองเล่นเกม Starfield กันดูนะครับเป็นเกมที่โคตรตะลักกินสเปคเราก็ลองปรับเป็นแบบ Full เอช ดี Low Preset เอาไว้แล้วกันนะครับว่ามันเล่นไหวหรือเปล่าก็ เอาตรงๆนะ เกมนี้ราคาเท่าไหร่ประมาณ สามพัน มั้ย น่าจะประมาณ สามพัน ได้เออ สามพัน กว่าบาท แต่คอมเครื่องนี้ เจ็ดพัน กว่าครับ โอ้โหเล่นเกมราคาเท่านี้ได้บ้าโคตรคุ้ม คือเอาตรงๆผมไม่คิดว่ามันจะเล่นเกม Starfield ได้ด้วย คือมันเล่นได้อ่ะ เล่นได้แบบงงๆครับ แล้วไม่ใช่ว่าได้แล้วแบบเล่นแล้วกระตุกนะ เล่นได้แบบเล่นได้จริงอ่ะ สามสี่สิบเฟรม แม่เอาจริงๆนะ อย่างที่ผมบอกอะตอนแรกเราตั้งงบกันไว้หมื่นหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้า ไม่รีบซื้อการ์ดจอตอนแรกอะเราก็จะมีตังค์เอาไปถมการ์ดจออีก สองพัน ไง คุณก็จะได้แบบ สามศูนย์หกศูนย์ ถ้าได้ สามศูนย์หกศูนย์ มานะ มี ดี แอล เอส เอส มี อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร frame gen อะไรพวกนี้โหแม่งคุ้มกว่านี้แบบคุ้มเลยอะแต่ว่าของมือสองกูก็ต้องหาเอาบางจังหวะว่ามันจะมีหรือไม่มีนะครับ เฮ้ย ผมมองว่า Starfield แม่งโดนว่ะ เกมนี้ Forza Horizon ไฟว์ กับคอม เจ็ดพัน กว่าบาท Full เอช ดี Graphic Quality High ลองดูกันครับ เป็นยังไงบ้าง มาแล้วครับ Forza Horizon ไฟว์ นี่ เก้าสิบ กว่าเฟรม โอ้โห ปรับ High นะ นี่คือเกม Triple A อย่าลืมนะครับ เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ แล้วลองดูความร้อน ต่อให้เป็นการ์ดจอมือสอง มันก็ยังโออยู่นะครับ เจ็ดสิบ องศา แล้วคือการ์ดจอรันได้เต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตัว ซี พี ยู ซิงค์เดิมๆ หกสิบ องศา แม่เล่นสบายไว้เครื่องนี้ ก็สรุปเฟรมออกมา เก้าสิบสาม เฟรม น่าจะแรงเหลือกินเหลือใช้ครับ